บทบาทจากพระเอกศรราม ไม่ว่าจะเป็นการร้อง หรือว่าการรำนะครับพี่น้อง
ชีวิตศรรามรามเรืองหัวมุมเมืองเที่ยวไป มาหลายหน ทั้งหมู่บ้านบรรบุก ทุกตำบล ทุกแห่งหน ไกลไกล ไปแสดง
เดี๋ยวคืนวันที่ 13 นี้ไปพบกับพี่น้อง ชาวอำเภอเฉลิมพระเกียรติวัดหลวงจังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้อง
ศรรามดัง ได้ ดี เพราะพี่น้อง ต่างยกย่อง ให้รางวัล กันเข้มแข็ง ต่างอุ้มชู ดูแล เป็นแม่แรง จะแสดง ที่ใด ก็ ไป ดู
และคืนวันที่ 23 กรกฎาคมนี้พบกับพี่น้องชาวอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาเช่นเดียวกันครับที่เข้ามาชมไลฟ์สดอยู่นะครับพี่น้อง งานเข้าใหม่ก็วัดบางจากครับประชุมเขตติดต่อนนทบุรี
อันพระคุณของทุกคน
19
มีล้น หัว ขอฝากตัวพ่อแม่ ดูแลหนู ศรรามรักปักมันกตัญญู ช่วย เอ็นดู ช่วยสงสาร กันต่อ ไป
มีงานครั้งคราวใดติดต่อกับแม่ครูดวงแก้ว 0624422494 ครับพี่น้อง
ผมศรราม เกิดมา เหมือนกาฝาก ได้ฟังราก ก็โคน ต้นไม้ ใหญ่ ได้ อาหาร ผ่านงอ เลี้ยงดอกใบ ด้วย น้ำใจ แฟนลิเก ไม่เร รวน ให้เพชรทองกองใหญ่ ไหล มาหา ให้การค้า มีกำไร ไรนาสวน ให้มีเงิน คับคั่ง นั่ง หน้านวล ไม่เกินควร เหลือใช้ ให้ ศรราม
ขอบคุณสำหรับพี่น้องด้านหน้าเวที และพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน เข้ามาชมในเพจของแบงค์สอน อย่าลืมช่วยกันแชร์ด้วยครับ
สงสารลูกขี้อ่อน ให้นอนตัก อย่าเพิ่งผลัก ช่วยประคอง อย่ามองข้าม ขอ พี่ป้า นะเจ จงเรตาม รู้ศรรามแสดงที่ใด ช่วย ไป ดู
สิ่งนี้คือกำลังใจของผู้นำทีมงาน เห็นพี่น้องติดตามชมกันเยอะนะครับก็ มีความดีใจ ขอบคุณเสียงปรบมืออีกครั้งครับพี่น้อง และสำหรับช่วงนี้ศิลปินของเราลงไป